สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ คลิปนี้จริงๆทำเสร็จแล้วเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าผมลบคลิปไป กูโง่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะทำสคริปต์ให้เหมือนคลิปที่แล้ว หมายถึงคลิปที่ถูกลบไป เพราะว่าผมความโง่ของผม ใช่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับทุกคน ใช่นะครับ เมื่อวาน หรือเมื่อวัน หรือเมื่อวาน หรือเมื่อวัน หรือเมื่อวาน ใช่ สคริปต์มันต้องเป็นอย่างนี้ อะไรนะ เป็นวันครบรอบ 7 ปี ใช่นะฮะ เหตุการณ์ในวันครบรอบ 7 ปี ตอนที่เกิดขึ้นกับกูนั้น สคริปต์ไม่เป๊ะละช่างมัน กูอยากเล่านะฮะ กำลังนั่งดูทีวีตอนประมาณ ใช่ กำลังนั่งดูทีวี ผมอายุประมาณ ตอนนี้ 15 แล้ว ทั้งนั้น ใช่ 15 15 15 ลบ 7 ใช่ 8-9 ปี อายุ 8-9 ขวบ ใช่นะฮะ กูนั่งดูทีวี นั่งดูการ์ตูนอยู่ นั่งดูการ์ตูน สักพักทีวีดับ ไม่ ทีวีไม่ได้ดับ ทีวีเป็นรูปคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และมีกองทหารทั้งหลาย ใช่ เหล่าทหารทั้งหลาย กองทัพบก กองทัพอากาศ ใช่นะครับ จากนั้นกูก็เปิดปิดทีวีหลายครั้ง แล้วจากนั้นก็มีการประกาศ ใช่ แล้วพอมีประกาศปุ๊บ สักพักมีเพลง ใช่ มีเป็นอาทิตย์เลย และทุกวันนี้กูก็ยังดูการ์ตูนเรื่องนั้นไม่จบเหมือนเดิม ใช่ อยากดูการ์ตูนเรื่องนั้นมาก แต่กูจำชื่อไม่ได้นะฮะ มันสุดยอดไปเลย